งัวเป็นสัดเงียบผสมตอนใด สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะแม่หลอดก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการผสมงัวเนาะจ้ะ การผสมงัวที่เป็นสัดเงียบ หรือว่าเป็นสัดบ่ชัดเจนนะคะ ก็คือมีเมือกนะคะ มีแต่เมือก แต่ว่าบ่ฮ้อง บ่ขึ้นโคม บ่ขึ้นโคมตัวอื่น แล้วก็นิ่งนะคะ นิ่งอยู่ตลอดเวลา เฮาจะผสมตอนใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จากประสบการณ์เนาะค่ะ เป็นสิ่งที่เฮานี่จับสัตว์ยากที่สุดเลยนะคะ ในการเลี้ยงงัวก็คือ งัวนี่เฮาบ่ฮู้เลยว่าเขานิ่งตอนไหน แล้วบาดนี้ก็ไข่จะตกตอนใดเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีอาการขึ้นโคมหมู่ ทางแก้กับของอิมพอร์ตฟาร์มของเฮานะคะ ก็คือใช้วิธีการตรวจนะคะ ตรวจมดลูก ตรวจรังไข่นะคะ ตรวจว่าไข่นี่ตกตอนใดจ้ะพี่น้องคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮานี่ผสมงัวบ่ติดจักเทื่อนะคะ ผสมแล้วผสมอีกก็บ่ติด เอาโตมาผสมก็บ่ติดเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่หลอดสิมาเว้าสู่ฟังว่า หมอเพิ่นว่าจั่งใด สาเหตุมันเกิดจากหยังเนาะจ้ะ เป็นสัดเงียบ แล้วเฮาจะได้เฮ็ดให้เฮานี่ซอยแก้นะคะ แก้ปัญหาการผสมงัวบ่ติดจักเทื่อนี่ได้นะคะ ประเด็นแรกเลยนะคะ สาเหตุที่งัวเป็นสัดบ่ชัดเจนนะคะ ก็คือรังไข่นะคะ ระบบสืบพันธุ์นี่บ่สมบูรณ์นะคะ ระบบสืบพันธุ์บ่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเฮาผสมไปผสมจักเทื่อจักเทื่อก็บ่ติดเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เป็นหยัง ไข่บ่สมบูรณ์ กะคลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนเนาะค่ะ ที่งัวแม่หลอดนี่ มันเป็นสัดนะคะ มันเป็นสัดเทื่อแรกเนาะจ้ะ เป็นสัดเทื่อแรกก็คือชัดเจน พอเทื่อสองมาเพิ่นเงียบนะคะ บ่เป็นสัด แล้วก็แม่หลอดก็ให้ยาบำรุงตามที่ได้ลงคลิปก่อนนะคะ ให้ยาบำรุง บ่แม่นยาพี่น้อง ให้วิตามินบำรุง แล้วก็กลับมาเป็นสัดอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแม่หลอดผสมบ่ได้ค่ะพี่น้อง ผสมบ่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไข่เพิ่นขนาดน้อยนะคะ ไข่เพิ่นขนาดน้อย ขนาดแค่ 10 11 มิลนะคะ ซึ่งถ้าผสมไปก็คือบ่ติดนะคะพี่น้องคะ นี่ล่ะพี่น้องจึงเป็นสาเหตุที่เฮานี่สมงัวบ่ติดจักเทื่อ คิดแค่ว่างัวขึ้นนะคะ งัวขึ้น งัวเป็นสัดมีเมือก งัวมันมีเมือกตรงรอบตรงหยังเฮาก็ผสม มันก็เลยบ่ติดเนาะจ้ะเนาะ ทางที่ดีก็คือแนะนำว่าให้ตรวจเนาะค่ะเนาะ ให้ตรวจไข่ก่อนผสม วิธีการเด้อจ้ะที่จะแนะนำพี่น้องคือ ถ้าสัตว์เป็นสัดเงียบนี่ ให้ตรวจด้วยเครื่องอัลตราซาวด์ หาหมอที่เป็นมือเครื่องไม้เครื่องมือ ตรวจเช็คเบิ่งว่าไข่ใบขนาดเท่าใดเนาะจ้ะ ถ้า 14 15 มิลขึ้นนี่ เฮาจั่งผสมเนาะจ้ะ แม่หลอดผสมอยู่ที่ 14 15 มิลตลอดนะคะ กะติดนะคะ ติดมาตลอด แต่ว่าตัวนี้ก็คือเพิ่นแค่ 10 ถึง 11 มิล หมอก็เลยบ่ บ่ผสมให้นะคะ มันจะเสียโอกาสนะคะ ก็จะรอรอบถัดไป ก็เลยให้ยาบำรุงนะคะ ให้ยาบำรุง AD3E แล้วก็ไคโตซานนะคะ คือยาสองตัวนี้หมอก็ให้บำรุงต่อไปอีกนะคะ แล้วก็จะเสริมด้วยวิตามินนะคะ แร่ธาตุที่แม่หลอดเคยเอาให้เบิ่งนะคะ ก็คือยี่ห้อซุปมิกเนาะค่ะ ยี่ห้ออื่นก็ได้เด้อค่ะ ขอให้มันเป็นวิตามิน A วิตามิน D นะคะ เอามาบำรุงระบบสืบพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้แม่หลอดสิเว้าสู่ฟังว่าสาเหตุเนาะค่ะ สาเหตุที่เพิ่นเป็นสัดแบบเทื่อแรกชัดเจนนะคะ เทื่อสองเงียบ เทื่อสองกั้น แล้วเทื่อสามจั่งเป็น คือเป็นสัดบ่สม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตรงรอบ เป็นบ่เป็น แล้วก็มาเป็นใหม่จั่งซี้นะคะ สาเหตุเกิดจากหยัง สาเหตุเกิดจากว่าตอนแรกเนาะ รอบแรก การเป็นสัดรอบแรกนี่คือ ลูกเพิ่นโตบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ ลูกเพิ่นโตบ่ทันใหญ่ เพิ่นกินน้ำนมบ่ทันหลาย แม่เพิ่นก็เลยสมบูรณ์ เพิ่นก็เป็นสัดชัดเจน แต่ว่าคนเลี้ยงนี่สิบ่ผสมในรอบแรกเนาะค่ะ เพราะว่ามดลูกบ่ทันแข็งแรง เฮาก็จะ ส่วนใหญ่แล้วเฮาจะผสมในรอบที่สอง คือถ้าให้มดลูกแข็งแรงนะคะ แล้วค่อยจะผสม แต่รอบที่สองมันเป็นสัดบ่ชัดเจนหรือว่ากั้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง สาเหตุก็คือว่าในรอบที่สองไปลูกเพิ่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพิ่นกินนมหลายเนาะจ้ะพี่น้อง กินนมหลาย บาดนี้แม่เพิ่นนั่นเอาสารอาหารไปให้ลูก ผลิตน้ำนมให้ลูก ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของนั่นเสื่อมโทรม ระบบสืบพันธุ์มันก็เลยบ่สมบูรณ์นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่ชัดเจนในรอบสองรอบสามจั่งซี้ค่ะ ก็เป็นสาเหตุมาจากลูกโตใหญ่นะคะ ลูกโตใหญ่ ลูกกินหลายแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คืองัวเลี้ยงลูกดี แต่บ่เลี้ยงเจ้าของเนาะจ้ะ มันก็เลยเป็นสัดบ่สมบูรณ์นะคะ ระบบสืบพันธุ์บ่สมบูรณ์ นี่แหละค่ะ ก็คือสาเหตุ มื้อนี้ก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเฮาน่ะหยิบยกไปใช้เนาะ การที่งัวเป็นสัดนิ่งนะคะ เป็นสัดนิ่ง เป็นสัดบ่ชัดเจนนี่ บางทีก็เกิดความบ่สมบูรณ์ของร่างกายโตแม่งัวได้นะคะ เกิดจากงัวที่บ่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งมีโอกาสเสี่ยง การผสมมีความเสี่ยงสูงในการที่จะบ่ติด เฮ็ดให้เฮาผสมงัวบ่ติดจักเทื่อนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่งัวบ่ติดนะคะ สมแล้วสมอีก สมแล้วสมอีก บ่ติดเนาะจ้ะเนาะ กะมื้อนี้กะแม่หลอดเนาะค่ะ กะอยากแนะนำนะคะ ให้พี่น้องเฮานี่ตรวจเช็คไข่นะคะ ก่อนผสมดีที่สุดพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นงัวที่เป็นสัดชัดเจน หรือว่าเป็นสัดเงียบ การตรวจไข่นี่ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะ ให้เอาหมอที่เพิ่นมีเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ผสมตอน 14 15 มิลนะคะ ไข่ใบทอ 14 15 มิลนี่ดีที่สุดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอามาฝากมาต้อนจากประสบการณ์ของแม่หลอดเนาะค่ะเนาะ เป็นสัดเงียบนี่คือไข่เพิ่นบ่สมบูรณ์นะคะ แม่เพิ่นบ่สมบูรณ์ เฮาต้องบำรุงด้วยวิตามินเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็เพิ่มอาหารนะคะ เพิ่มหญ้า เพิ่มอาหารให้เพิ่น ให้เพิ่นกินอิ่มๆ ก็จะเฮ็ดให้เพิ่นแข็งแรงขึ้น แล้วก็ได้ผสม เฮาก็จะได้บ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอามาฝากมาต้อนเนาะจ้ะเนาะ ตรวจรังไข่นะคะ ตรวจไข่ก่อนผสมดีที่สุดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะจ้า มื้อหน้าก็สิเอามาฝากมาต้อนอีก ถ้ามีพ้อหยัง ข้อมูลอิหยังที่เป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากติดตามผลงานอิมพอร์ตฟาร์มคือเก่านะคะ มีหยังก็สิมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะคะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ